สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูนันทิยาพุ่มเขี้ยมนะคะ สอนในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เหมือนเดิมนะคะ การทดสอบและสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะคะวันนี้คุณครูจะทบทวน ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีการทำแบบทดสอบจำนวน 10 ข้อนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะมาดูการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบ 1 องค์ประกอบของร่างกายนะคะ ก็ วัดดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์มวลกายสูงหรือสูงกว่า ก็สามารถปรับปรุงได้ด้วยวิธีการลดน้ำหนักตัวหรือการควบคุมอาหาร และออกกำลังกายให้เหมาะสมกับเพศและวัยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ก็เป็นฝึกความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ และก็ระบบหายใจก็จะมีการวิ่งเหยาะๆหรือเดินเร็วนะคะ วิธีปฏิบัติก็ให้วิ่งเหยาะๆหรือเดินเร็ว ต้องปฏิบัติติดต่อกันอย่างน้อย 30 นาทีนะคะนั่นดูข้อที่ 2 ต่อไป 3 ก็จะเป็นความอ่อนตัวนะคะ ความอ่อนตัวก็จะมี 2 อย่างก็คือนั่งก้มตัวแตะปลายเท้าแล้วก็ยืนก้มตัวนะคะ ต่อไป 4 ความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อก็จะมี2แบบเหมือนกันก็จะเป็น 1 ก็จะเป็นดันพื้นแล้วก็ 2 นอนรูปตัว V นะคะ นั่นคือข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะคะ จะมี 4 ข้อ ก็ 1 มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นานโดยไม่เหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็ 2 เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3 ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ 4 สร้างเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดีเคลื่อนไหวได้สง่างามนะคะ นั่นคือของสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้ทบทวนไปแล้ว ทีนี้ มาดูแบบทดสอบ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะจำนวน 10 ข้อนะคะทำในสมุดแล้วก็เขียนตรงกลางสมุดว่าแบบทดสอบเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 ตั้งไว้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟัง นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ ไปดูข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดี มีลักษณะอย่างไร กอไก่มีความอดทนสูง ขอไข่เล่นกีฬาได้บางประเภท คอควายทำงานที่ต้องออกแรงน้อย งองูทำงานออกแรงได้นานและได้ผลสำเร็จสูงนะคะคือข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 กิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายในข้อใด ช่วยฝึกความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจนะคะกอไก่วิ่งเหยาะๆเดินเร็ว ขอไข่นอนรูปตัววีกระโดดเท้าแยก คอควายดันพื้นกระโดดหมุนตัวหนึ่งรอบ งองูกระโดดขึ้นลงอยู่กับที่เดินต่อปลายเท้านะคะนั่นคือข้อที่ 2 ต่อไปมาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายมีผลดีต่อร่างกายอย่างไร กอไก่ร่างกายแข็งแรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดี ขอไข่อวัยวะทุกส่วนในร่างกายอ่อนแอ คอควายรู้จัก รู้การเจ็บป่วยของร่างกายนะคะ งองูทำให้ร่างกายเจ็บป่วยนั่นคือข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 การนอนรูปตัววีเป็นการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้านใด กอไก่การทรงตัว ขอไข่ความอ่อนตัว คอควายความว่องไวและความเร็ว งองูความแข็งแรงและทนทานของกล้ามเนื้อนะคะนั่นคือข้อที่ 4 ต่อไปไปดูข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ถ้าไม่มีการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายจะเกิดผลอย่างไร กอไก่ร่างกายมีประสิทธิภาพในการทำงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอไข่ร่างกายเจริญเติบโต คอควายร่างกายอ่อนแอ งองูไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะนั่นคือข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 ข้อใดคือจุดประสงค์หลักของการทดสอบสมรรถภาพทางกาย กอไก่เพื่อตรวจสอบความแข็งแรงของหัวใจ ขอไข่เพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของร่างกาย คอควายเพื่อตรวจสอบความเจ็บป่วยทางร่างกาย งองูเพื่อตรวจสอบความเจริญเติบโตของร่างกายนะคะนั่นคือข้อที่ 6 ต่อไป ข้อที่ 7 นะคะ การงอตัวไปข้างหน้าเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านใดกอไก่ความเร็ว ขอไข่ความว่องไว คอควายความอ่อนตัว งองูพลังของกล้ามเนื้อขานะคะ ต่อไปข้อที่ 8 กิจกรรมใดเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ กอไก่วิ่งเก็บของ ขอไข่วิ่งระยะ 50 เมตร คอควายวิ่งกระโดดไกล งองูลุกนั่ง 30 วินาทีนะคะ นั่นคือข้อที่ 8 ต่อไปข้อที่ 9 การทดสอบสมรรถภาพทางกายข้อใดปฏิบัติได้ถูกต้อง กอไก่ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือและต้นแขนด้วยการทดสอบแรงบีบมือ ขอไข่ทดสอบพลังของกล้ามเนื้อขาด้วยการวิ่งระยะ 600 เมตร คอควายทดสอบพลังของกล้ามเนื้อขาด้วยการวิ่งระยะ 50 เมตร งองูทดสอบความว่องไวด้วยการลุกนั่ง 30 วินาที นะคะ ข้อที่ 9 นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ถ้าไม่มีการทดสอบสมรรถภาพทางกายจะเกิดผลอย่างไร กอไก่ทำให้ไม่รู้เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของร่างกาย ขอไข่ทำให้ไม่รู้อัตราการเจริญเติบโตของร่างกาย คอควายทำให้ไม่รู้เกี่ยวกับความแข็งแรงของหัวใจ งองูทำให้ไม่รู้ความสมบูรณ์ของร่างกายนะคะ นั่นคือข้อที่ 10 โอเค จบแล้ว 10 ข้อนะคะทีนี้ถ้านักเรียนไม่รู้ข้อไหน หรือว่าไม่มีในเนื้อหาด้านบนของคลิปนี้นะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครูก็สอนเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้ ก็จบแค่นี้นะคะ คุณครูก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ